อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะเมื่อวานนะคะ เราก็ได้ให้นักเรียนนะคะฝึกทำแบบฝึกในเรื่องของคำที่ประวิสัญชนีนะคะ กันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ในบทที่ห้าในเรื่องของทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือกันได้เลยค่ะ ต่อไปวันนี้นะคะมาดูในบทที่ห้านะคะนักเรียนทำดีในเรื่องของทำดีอย่าหวั่นไหวนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ บทนี้ครูอาสาชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่านนำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัสบรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยต้อยจำนัน สี่คำพลันเป็นบทกลอน ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้าต่อไปนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูในหน้าที่หกสิบสี่นะคะ มาแล้วมาแล้วครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟ วิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะ จะไปช่วยครู ถุงมีขนมข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่ มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดี มีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้ามาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้า ตัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับกะครู พวกหนูรอเล่า พวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามีเศรษฐีพ่อไม้เลี้ยงดูลูกชาย เขาเช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ต้องสวดอ่านเขียน ให้ลูกภาคเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหาร ศีลทานกุศล พระลูกเวียนวน ต้องบ่นทำนาน ต่อไปมาดูหน้าหกสิบห้านะคะนักเรียน เมื่อพ่อชรา ลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้าน ช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระ มานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย รู้สึกวันนี้เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไว ไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยา ม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่องต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยง ตกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดิน เพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมา ว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไม ช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดิน เหงื่อรินท่วมกาย ต่อไปในหน้าต่อไปนะคะนักเรียน มาดูในหน้าที่หกสิบหกนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านหกสิบหกนะคะหกสิบเจ็ดนะคะ อ่าแล้วก็หกสิบแปดนะคะนักเรียน อ่าอย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงนะคะนักเรียน ฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็ อ่า อ่าลองดูว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วก็อ่าวันพรุ่งวันพรุ่งอ่าอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำแบบทดมาทำแบบฝึกท้ายบทกันนะคะ ในเรื่องของบทที่ห้าทำดีอย่าหวั่นไหวอย่าลืมฝึกอ่านไปอีกสองสามหน้านะคะครูหญิงฝึกอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังแล้วนะคะอ่าวันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาจะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์